ต้องเขียนแล้วเลขล่างนะ
บันไดเลขล่างเนาะ
ถือว่าส่งบันไดเลขล่างก่อนเนาะ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวเลขบนค่อยว่ากันอีกที
เลขบนนี้ตบท้าย
ยังยังอยู่ว่ามันจะเป็นศูนย์หรือจะเป็นแปดหรือจะเป็นหกจะเป็นสี่อะไรแบบนี้นะ
ครับ
หรือยังไงหรือจะเป็นเบิ้ลอะไรแบบนี้ยังงงอยู่ เลขล่าง
หาเลขล่าง
ผมลองมองทางเดียวเลขล่างอ่ะ จะเป็นตัวเลขที่ประมาณแค่สามตัว แต่น่าจะโดนวันเกิดผมนะ
อือฮึ ถ้าชอบก็จัด
วันเกิดผมอ่ะ
ครับ
ไม่เกิดวันเกิดผมก็บิดแต้ม
ครับ
เป็นคริสต์มาสหรือเปล่า
อืม
ในคริสต์มาสก็วันเกิดเจ้าอยู่ประมาณนี้ไม่เกินสามตัวนี้
สามชุด จัดให้สามชุด
จากสามชุด
อืม
แต่ผม ที่เขียนเพราะว่ามันมีที่มาเลยต้องเขียนนะ
ครับ แขนโลด
นะ ไปค้นเจอก็ถ้าซ้ำตัวเก่าแปดมาล่างอีกก็สองแปด
อืม
มีแค่สามตัวนะล่าง แต่บนผมยังสับสนอยู่ขอเวลาสักนิด อยู่ในอาจารย์แม่เหมือนเดิมล่ะผมไม่เพี้ยนหรอก
ครับ ครับ
น่าจะอยู่ในอาจารย์แม่ ถ้าว่าสี่สองมันต้องกลับด้วยนะ ตามตำแหน่ง สี่สองกลับได้
อืม
เนาะนอกนั้นทางสายตรงอะ
<laughs> ทำไมต้องให้กันตัวนี้ไว้
ไม่รู้มันแปลกๆอะมองมุมมองเราอะมันอยู่อย่างนั้นนะ
<laughs> อ่า
ผมเล็งว่าเป็นหมุนสองครั้ง
ครับ
โอ้หมุนหนึ่งครั้ง
หมุนหนึ่งครั้ง
สองตัวหมุนหนึ่งครั้ง
ของตัวหมุน
ซึ่งจะมีเลขที่หลักๆอยู่ประมาณสี่ตัว หมุนสองหมุนหนึ่งครั้งสองตัวหมุนหนึ่งครั้ง
สองตัวหมุนหนึ่งครั้งแค่นั้นแหละ
ใครซื้อลอตเตอรี่ก็ไปหาซื้อไว้
อ่า
ให้ดูนะอันนี้
<laughs>
โอ้ตัวเล็กจะมองเห็นหรือเปล่า
มันไม่เหมือนบันไดเก่าลุง
อันนี้บันไดนี้ไม่ได้ขยายนะ
ไม่เห็นเลย
อาจจะเขาเริ่มจากเอาเริ่มจากสั้นๆสองเจ็ดเก้าแปดสามนะครับ สองเจ็ด เก้าแปดสามนะครับตรงนี้
ครับ
แล้วก็ ตัวนี้จะเกิดเกิดจากอะไรนะ เก้าศูนย์สามแปด อันนี้จะเก้าศูนย์สามแปดก็คงไม่พ้นตัวนี้เลขล่างอะ
เห็นบ่ล่ะ
ไม่เห็นใช่ไหมโอ้โห ผมไม่ได้ขยายนะนี่
ไม่เป็นไรฟังเอา
อันนี้เพิ่ง นะครับ ล่างน่าจะอยู่จุดนี้เลยจ้ะไม่งั้นก็ไม่เกิน สองสี่สี่สองสองห้าสองแปดไม่เกินสามตัวนี้จ้ะ
ตามที่เขียนไว้นั่นแหละ หมุนสองครั้ง
อันนี้สองหมุนสองครั้งไอ้หมุนสองตัว
ครับ หมุนสอง
หนึ่งครั้ง
โอ้ย เห็นไหมครับ ท่านผู้ชม เห็นไหม เออ
เฉพาะโซนหมุนสองครั้งนะผมว่าประมาณนี้นะ
ครับ เอาหมุนสองครั้งไปก่อนง่ายๆ
เดี๋ยว พรุ่งนี้อาจจะ <laughs> เปิด เปิดโซนบน
เปิดโซนบน
รางวัลที่หนึ่งอันนี้หมุนสองครั้งไปก่อน
อันนี้เรียกว่าหมุนสองครั้ง
อ่าถ้าคนฉลาดก็ถ้าสองสี่เป็นสี่สี่ได้ประมาณนี้ได้ได้
อืม
ถ้าสองแปดก็แปดแปดแล้วแต่สูตรนะเอาว่าไปแต่เบื้องต้นเอาขนาดนี้ก่อน
อ่า
เห็นแล้วเนาะ
เห็นไหม
ไอ้ส่วนไอ้เลขฝันเกี่ยวกับรถไฟฟ้าก็ไว้เป็นส่วนบนไป
<laughs>
ถ้าออกก็ออกไปเลยหกตัว
ออกไปเลยนะ
อันนี้ผมมองเป็นโซนล่างนะ
ครับ
คือที่มองไปคือมันมีที่มาที่ไปอ่ะ
อืม
คือมันมีที่มาที่ไปก็มีอยู่แต่มันจะชัดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยผมไม่ได้ขยายอ่ะ
ครับ
ถือว่าตื้นมากก็ประมาณช่วง มันจะไปอยู่บันได ไปก่อมหัศจรรย์ที่เราให้อะไรนะ มันจะอยู่ใกล้ตำแหน่งคือไปตกที่เดียวกัน
อืม
แต่หวยงวดนั้นออกอะไรนะเดี๋ยวผมจำไม่ได้ กรอบหน้าตื้นนะ สี่สองสองกับหนึ่งเก้างวดนั้นออก
อ๋อ ใช่ สองสอง
เขาจะไปอยู่แล้วเขาจะไปทับกันตรงตรงที่สองสี่ กับสองห้ากับสองแปดที่ตามผมเซตลองดูอะ
ครับ
ไม่เกินนี้คิดว่าไม่เกินนี้ ถ้าเขียนเป็นกรอบก็ไม่ได้เพราะว่า มันจะค้ำเลขบนได้หรือเปล่ามันผมยังไม่ทราบก็เลยไม่กล้าเขียน
ครับ
ก็เป็นตัวโดดไปเลย
โดดไปเลย
ก็ประมาณสามตัว
ครับ
ใครจะกลับหรือไม่กลับก็แล้วแต่แต่ตามผมตามหลัก กลับแค่ตัวเดียวสี่สอง
ตัวเดียว ให้ตัวเดียวเลย
นอกนั้น นอกนั้นสายตรง
นอกนั้นสายตรงเลย
นะครับประมาณนี้นะเลขล่างนะ
อ่า
แล้วก็ไปคำนวณดูเอาเองแล้วว่ามันเป็นไปได้ไหมมุมมองจะเหมือนผมไหม
ครับ
ซึ่งวันที่แล้วผมก็มองว่าแปดมาล่างก็มาจริงๆอะ
ใช่
แต่ที่ตรงตรงจุดนี้แหละก็เลยว่าเอออยากให้ เอฟ ซี ดูแล้วไปคิดเอาเองมั่ง ได้นอกนั้นไม่พลิกเลย
อืม
ทางสายตรงเลย นะครับตาตามคำนวณผมจะอ๋อ มีที่ดูหรือเปล่าอีกแผ่นหนึ่ง เขาบอกว่าไม่ชัด
อ่า ไม่ชัดก็ดูเออ นั่นน่ะเอาตัวนั้นแหละให้ดูก่อน
จะมีหรือเปล่า มีหรือเปล่า โอ้โหมีอยู่นะแต่ว่าต้องแต่งหน่อย สองเจ็ดเก้าแปดสาม จะมองออกหรือเปล่าเนาะ พอเสร็จแล้วผมก็ดูตรงนี้ผมเลยว่าแปดน่าจะมาอีกก็มาจริง เดี๋ยวดูบันไดของหลักสิบเขียนนะบันไดหลักสิบแล้วหลักหน่วยก็ไปลองไปดูแล้วไล่เอาใกล้ๆตรงนั้นล่ะ เก้าศูนย์สามแปดน่าส่งสองสี่
อืม
สองห้าสองแปดและสี่สองส่งแค่เลขสี่ตัวแค่นี้เอง นะ คือแบบกลับแบบ นี่นะโอเคละ น่าสนนะตัวนี้น่าสนคือว่าน่าสน สองเจ็ดแปด สอง เจ็ดเก้าแปดสาม สองเจ็ดเก้าแปดสาม สามศูนย์เก้าสามแปด โอ้ไม่รอดหรอกงานนี้ไม่รอดปกติ สี่ตัวนี้น่าจะมีลุ้นน่ะ มองจะเราจะงงหน่อยนะถ้าคนมองดีๆดูความซับซ้อนไปก็ น่าจะพอได้ มันอยู่ใกล้เส้นด้วยมันค่อนข้างจะโอเคนะถือว่าอยู่ใกล้เส้น ถือว่าใกล้เส้นในเส้นแบ่ง สเต็ปอยู่ อ่าน่าตัวนี้น่าจะชัดเจนนะ
อืม
นี่กลายไปเป็นเลขอื่นหรือเปล่านั่งคิดอยู่เนี่ย เปลี่ยนเซตก็พยายามไปดูจุดโซนอื่นคือให้ยังไงก็ต้องให้ติดแปดไว้บ้าง
นี่ถ้าลุงก็ต้องลุ้นว่าแปดบนแปด
ว่าง่ายสุดนะถ้าศูนย์มา
เจ็ดศูนย์
คือที่มีที่หนึ่งที่ผมยังไม่ได้แจงให้ดู เดี๋ยวจะพูดเกินน้ำร่องเขาจะมีไม่กี่ตัวนะ
ครับ
จุดนี้เขาจะมีเก้า เก้าศูนย์เก้าเจ็ด เก้าศูนย์เก้าเจ็ด แล้วก็อีก และจุดเดียวกันคือแปดศูนย์แปดเจ็ดมีแค่สองตัวหรือแปดแปดก็ได้ประมาณนี้ ไม่เกินห้าตัวจุดนี้ค่อนข้างจะแม่น อยู่ แล้วก็จะมีจุดไหนเนาะบันไดจุดหนึ่งคือบันไดเก่ามันยังพอใช้ได้แต่ว่าเขา เขาสลับทางอะ
อืมครับ
คือสลับโยงกลับมาที่เดิมทำให้เรางงเขาเดินเจ็ดสองครั้งนี่มันก็ ยากนี่หลุดจากเจ็ดเขาจะไปไหนแบบนี้เราต้องคิดการบ้านหนักเลย คือหาหลักสิบของเลขบนให้ได้ก่อน
ครับ
ว่าเขาคืออะไรแล้วค่อยตอบโจทย์ แต่ตามปกติตามมุมมองผมอะ เลขออกสไตล์สามนี่เลขเหมือนกับจะไม่ตัวเก่าน่าจะมาตัวอยู่
อ๋อ
ตัวเก่ามาตัวถ้าเบื้องต้นเรามองไปที่ ถ้าแปดล่างเขาดึงบนก็ไม่น่าเกลียดเนาะ อืมถามว่ามันคือเลขล่างผมไม่คิดมากแล้วล่ะ
เขาเรียกว่ายื้อเขายังยื้ออยู่ไหม
มันเป็นเลขสวนทางกันนะผมมองยากอยู่แต่ผมพยายามเจาะหลายที่ถ้าจะไปเอาตำแหน่งนี้ก็ค่อนข้างจะชัวร์มันก็จะมีเก้าเจ็ด
อืม
เก้าศูนย์ แปดเจ็ด แปดศูนย์มีมีแค่นี้สี่ตัวจุดนี้จุดที่ผมมองยังไม่ได้เผยบันไดนะ เพราะไม่ได้เตรียมไว้ แต่ถ้ามาดูทางใกล้ๆ เพราะทางนี้ยังไม่ได้อธิบาย ทางนี้มันก็เหมือนกับจะเข้าศูนย์ก็ได้แบบนี้นะ แล้วตัวพ่วงเขาเยอะมาดูช็อตสั้นช่วงนี้ก็อยู่จากกรอบเดิมอะกรอบเดิมนิดหน่อย นี่กรอบเดิมเรานะนี่ เอาแบบนี้ ดูกรอบเดิมเรานี่ หกหนึ่งสอง หก ห้า เจ็ด สามเจ็ดแล้วมาพ่วงเจ็ดอีกรอบหนึ่งทีนี้ การพ่วงเจ็ดสองตัวนี้ตรงนี้เขาไม่โชว์แล้วเขาหลบเลย อาจจะออกซ้ายแล้วไม่ไม่โชว์ทีนี้เรามาดู ต่อเริ่มจากห้า หกห้าเจ็ดสามเจ็ดรับมุก ตรงนี้คือเป็นหนึ่งเป็นอะไรมาใส่ได้หมด
อืม
ถ้ามาศูนย์หลักหน่วยก็ถือว่าง่าย
ง่าย
แต่ถ้าเข้าไม่เข้าแต่ตามสเต็ปปกติถ้าสี่ศูนย์สี่ เลขที่เขาใช้ใช้ประจำรองจากสี่ศูนย์สี่คือน่าจะเป็น ดูปีที่แล้วออกต่องวดก็เป็นหกหกหนึ่ง
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเขาทำข้ามช็อตมาแบบนี้ข้ามปีมาแบบนี้ ทางไหลของเลขคือเข้าศูนย์ปั๊บ แปดหกหกหกหนึ่งก็น่าจะเป็นแปดหกหกหรือสี่หกแปดอะไรอยู่ประมาณนี้กลุ่มเลขตัวนี้คือตัวสำคัญอยู่
อืม
ที่ยังชูลงไว้อยู่ นอกจากเขาย้อนไปที่ศูนย์นี่ก็ถือว่าเป็นโจทย์ง่าย
ครับ
เพราะว่าที่มาที่ไปก็มีดอกไม้อยู่ดอกไม้พุ่มอยู่หน้าสถานี
เหมือนดอกไม้เนี่ยมันพิสูจน์ได้หลายงวดอยู่นะ
แต่แปดแปดแปดนี่มาได้แปดคือมาได้คือแปดเก้าศูนย์นี่
อา
ยังทิ้งไม่ได้แต่เกิดเอาหนึ่งไปใส่กลางก็แปดหนึ่งศูนย์ก็เป็นเลขตัวเดิมๆออกอยู่ นี่แหละผมยังมองอยู่ว่าเขาคืออะไรอะ แต่สองหมุนหมุนหมุนไอ้สองตัวหมุนหนึ่งครั้ง
สองตัวหมุนหนึ่งครั้ง
ไม่พูดแล้วแค่นั้นพอ
อา
นะอยู่ประมาณนี้นะแต่ออกไม่ออก บางครั้งอาจจะสี่ศูนย์สี่แล้วก็อาจจะ หกแปดศูนย์ก็ได้นะครับนี่ประมาณนี้ตรงนี้
อืม
เห็นไหมถ้าว่าเลขหนึ่งศูนย์เราก็ไม่ลุ้นก็ตรงนี้
อืม <chuckles>
<laughs> มันอยู่ในเซตกลุ่มเขา ศูนย์หนึ่งศูนย์อะไรก็มีสิทธิ์คือ งวดนี้เป็นงวดที่มันมีเบิ้ลถือพอสมควร เบิ้ลก็จะมีศูนย์ศูนย์ เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะในยี่สิบปีย้อนหลังเลยแต่อันนี้ไม่ถึงยี่สิบมากประมาณสิบห้าที่ผมเขียนมา
ครับ
แต่จะติดศูนย์ถือว่าเยอะนะศูนย์ก็เริ่มจาก กี่ปีประมาณสิบกว่าปีสิบเอ็ดสิบสองปีมาเนี่ย โอ้ตั้งแต่ยุค นายกเก่านู้น
อืม
ก็หยุดแล้วตัวเลขรู้สึกว่าจะเปลี่ยนโซนมาเข้าศูนย์เยอะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าสี่ศูนย์แปดศูนย์สี่หกศูนย์แปดแต่ติดศูนย์ช่วงช่วงนี้ผมถูกทุกครั้งนะนี่จำได้อยู่ หกศูนย์แปดนี่ก็ผมจะถูกสองตัวอยู่
อืม
สี่สามแปดเนี่ยผมถูกอยู่ งวดครูปรีชาผมไม่ถูกเพราะผมซื้อสองหกแปด
<laughs>
ก็หมวดจรูนนะครับผม ไปออกตัวหน้าของไอ้เบอร์โทรผมอ่ะเจ็ดสองหกแปดนะ
ครับ
ที่ อือหือแล้วก็แปดสี่ศูนย์ก็ออกซ้ำอีกแล้วมาสามเจ็ดห้านี่ถูกโต๊ด แล้วมาสี่ศูนย์สี่ผมก็ถูกสองตัวหมุนหนึ่งครั้งนะครับ
เอาไปก่อนวันนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ set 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 รางวัลที่หนึ่งค่อยว่ากัน
อืม เสร็จ
เอาเต็มโจทย์เลยเดี๋ยวก็เอาเต็มโจทย์เลย
เดี๋ยวเตรียมโจทย์
วันนี้เอาแค่นี้ก็โอ้ถูกแค่ตัวเดียวก็ถือว่าบุญแล้วเลขสี่ตัวเอง
ครับ เลขสี่ตัวสี่ชุด
นะเลข <laughs> เลขสี่ตัว ถูกตัวเดียวหนึ่งในร้อยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ
โอ้ผ่าน
เนี่ยอย่าไปคิดมากนะคิดมากเสียเงินเยอะนะบอกให้
ครับ
คิดน้อยๆเสียเงินน้อย
ครับ
<laughs> นะครับอยู่ประมาณนี้